เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สาม มีนาคม คืนนี้ครับถึงคิวเกมบิ๊กแมตช์ที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่กับศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวนี้ก็เป็นครั้งที่ สอง ของซีซั่นนี้แล้วนะครับที่ทั้งสองทีมนะมาพบกันหลังเกมแรกที่บ้านของแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้บุกไปถล่มมาถึง สามต่อศูนย์ และเกมนี้ที่บ้านของแมนซิตี้กูรูแทบจะทุกสำนักเลยนะครับต่างก็ลงเสียงไปทางเดียวกันว่าแมนยูไนเต็ดก็คงจะไม่รอดอีกตามเคยครับหลังตัวเจ็บนะบานเบอร์และแต่ละคนก็เป็นหัวใจของทีมทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นลิซันโดรมาร์ติเนสลุคชอและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมรับรวมถึงตัวความหวังในการยิงประตูอย่างราสมุสฮอยลุนอีกหนึ่งคนด้วยครับทำให้ฟอร์มในช่วง สอง เกมหลังสุดของทีมเนี่ยเรียกได้ว่าหลุดวงโคจรไปไกลเลยครับถึงแม้ว่าในเกม เอฟ เอ ครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเบียดฟอเรสต์และก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จก็ตามด้านแมนซิตี้เจ้าบ้านปีก่อนก็ยิงปีศาจแดงไปถึง หก ประตูกับเกมที่เอติฮัดก็คงจะไม่มีทางเลือกอื่นมากนะครับนอกจากเปิดเกมรุกบทเข้าใส่แมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอนหลังจากที่โดนลิเวอร์พูลคู่แข่งแย่งแชมป์ลีกทำแต้มทิ้งห่างไปไกลเป็น สี่ แต้มแล้วจากชัยชนะเหนือทัพเจ้าป่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เรามากันที่พรีวิวศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ยกที่ สอง ในค่ำคืนนี้กันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในเกมคู่นี้ครับจะลงแข่งเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยกรรมการในสนามเป็นแอนดี้แมดลีย์กรรมการในห้อง วี อาร์ เป็นสจวตแอดเวลส่วนช่องทางการรับชมนะครับก็ทาง True Premier Football หนึ่งเลยครับ เรามาที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังไปพลาดเปิดบ้านเสมอกับเชลซีหนึ่งต่อหนึ่งก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งกับการคว้าชัย สาม เกมติดต่อกันแล้วครับในเกมล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถล่มลูตันทาวน์ในศึก เอฟ เอ ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาถึง หกต่อสอง โดยเกมดังกล่าวเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งของทัพเรือใบนะครับก็กดไปถึง ห้า ประตูและก็เควินเดบรอยจอมทัพคนเก่งก็แอสซิสต์ไปถึง สี่ ดอกด้วยกันครับส่วนอีก สอง เกมเป็นเกมลีกทั้งหมดนะครับกับการบุกไปปราบบอร์นมัธในเกมล่าสุด หนึ่งต่อศูนย์ และก็แมตช์เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งตอนนี้ครับทางซิตี้เนี่ยรั้งรองจ่าฝูงอยู่มี ห้าสิบเก้า แต้มจาก ยี่สิบหก เกม มีแต้มห่างจากจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ สี่ แต้มหลังทัพหงแดงเก็บ สาม แต้มได้ในเกมกับฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับส่วนเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้แมนซิตี้ก็ถือว่าตัวหลักๆนะก็อยู่กันครบครับจะขาดก็แค่แจ็คกรีลิชเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมนัดก่อนแต่ทว่าพักหลังเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่แล้วอีกรายก็จะเป็นยอสโก โกดิโอที่เจ็บข้อเท้าซึ่งก็ยังต้องลุ้นเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้งนะครับว่าจะลงได้หรือไม่มาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนกันบ้างนะครับสำหรับกองทัพปีศาจแดงกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งในเกม เอฟ เอ คัพช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยการบุกชนะฟอเรสต์ หนึ่งต่อศูนย์ หลังเกมลีกก่อนหน้าพลาดได้กับฟูแล่มในบ้านไป สองต่อหนึ่ง จนวิจารณ์อย่างหนักเลยครับถึงเรื่องของฟอร์มการเล่น ส่วนอันดับในตารางตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ หก นะครับ แข่ง ยี่สิบหก เกมมีอยู่ สี่สิบสี่ แต้ม แต่ก็โดนแอสตันวิลล่าและก็สเปอร์ทิ้งห่างออกไปเป็น เก้า กับ หก แต้มแล้ว หลังจากทั้งคู่ต่างคว้า สาม แต้มได้ในเกมคืนวันเสาร์ครับในด้านเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะเนื่องจากหลายคนคงจะทราบกันแล้วว่าทีมน่ะมีนักเตะบาดเจ็บกันเป็นว่าเล่นเลยครับหายแป๊บๆก็เจ็บอีกแล้วที่ตอนนี้ครับชัดเจนแล้วว่า แปด รายที่จะพลาดลงเล่นในเกมคืนนี้อย่างแน่นอนตามที่เอริค เทนฮากให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้าก็จะประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กควายอารอนวันบิซาก้าลิซันโดรมาร์ติเนสอองโตนี่มาซิยานเมสันเมาส์ไตเรลมาลาเซียลุคชอแฮร์รี่แม็กควายและก็ราสมุสฮอยลุนครับด้วยกับเกมนี้ครับเอริค เทนฮากก็คงต้องประคองตัวกันไปก่อนกับการจัดทัพตั้งรับแน่นๆรอสวนกลับซึ่งก็หวังว่าทั้งอเลฮันโดรกานาโชมาคัสแรดฟอร์ดและก็อันโตนี่ที่น่าจะเป็นสามตัวรุกในเกมคืนนี้ต่างเข้าฟอร์มกันนะครับเรามากันที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมกันนะครับจากทางเว็บไซต์ SofaScore เริ่มที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านกันก่อนกับระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นายทวารเป็นเอเดสันสามกองหลังนะครับมีนาธานอาเก้รูเบนดิอาสและก็มาเนโออาคานยีสองมิดฟิลด์ตัวกลางครับมีจอห์นสโตนและก็โรดี้ยืนคู่กันปีกสองข้างครับซ้ายเป็นฟิลโฟเดนขวาเป็นเบรนาโดซิลบาและก็สองกองกลางตัวรุกใช้เควินเดบรอยและก็ฮูลินอาบาเลสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับยังคงใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับสีกองหลังแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายคาดว่าจะใช้โซฟิยานอัมราบัตคู่เซนเตอร์เป็นวิกตอร์ลินเดเลฟกับราฟาเอลวารานสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็นคอบบี้ไมนูจับคู่กับคาเซมิโร่สามตัวรุกครับทางขวาอันโตนี่ทางซ้ายอเลฮันโดรกานาโชและก็มีบรูโน่ฟาร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็ยังคงเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับ เรามาต่อกันที่ Press Conference ก่อนเกมจากเอริค เทนฮากนะครับก่อนลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้มากันที่ประเด็นแรกนะครับกับความพร้อมของสองนักเตะอย่างบรูโน่ ฟาร์นันเดสและก็ราฟาเอลวารานที่มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตทั้งคู่ก่อนจะลงสนามเจอกับแมนซิตี้ครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าทั้งสองคนสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะในเกมที่ผ่านมากับ Nottingham Forest ทั้งคู่เนี่ยจบเกมด้วยดีเลยล่ะและผมก็คิดว่าทั้งคู่ก็น่าจะพร้อมลงเล่นให้กับเรานะในเกมกับแมนซิตี้กับฟอร์มการเล่นของเราผมคิดว่าเราอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันมีความสามัคคีและเราก็ทำได้อย่างดีเลยล่ะในการเจอกับแมนซิตี้ก่อนหน้านี้ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเตรียมพร้อมได้มากแค่ไหนก่อนลงสนามเจอกับพวกเขานักเตะทุกคนพร้อมและก็ตั้งตารอเกมนี้อยู่แล้วและผมรู้สึกได้นะว่าทุกคนน่ะมีความพร้อมมากแค่ไหนเราเฝ้ารอและก็ตื่นเต้นกันอย่างมากมาที่ประเด็นต่อไปนะครับพูดถึงมาคัสแรดฟอร์ดว่าหากเขาเรียกความมั่นใจและก็ทัศนคติที่ถูกต้องกลับมาได้ใครก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ครับเหมือนในซีซั่นที่ผ่านมาโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่ามาคัสแรดฟอร์ดทำประตูได้อย่างมากมายให้กับเราในซีซั่นที่ผ่านมาเขายิงใส่คู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดได้และก็ดวลกับกองหลังที่เก่งที่สุดของโลกได้มันขึ้นอยู่กับเขาคนเดียวเท่านั้นถ้าเขามีทัศนคติที่ถูกต้องในเกมวันอาทิตย์นี้เขาก็จะกลายเป็นนักเตะที่ใครก็ฉุดไม่อยู่เช่นกันมันขึ้นอยู่กับเขาทั้งนั้นแหละแน่นอนว่าเราต้องสนับสนุนเขาด้วยแต่ในทุกเกมที่พบกับแมนซิตี้เขาก็มีโอกาสทำประตูมากมายนะและตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมาเขาก็ยิงประตูได้อย่างมากมายในการเจอกับแมนซิตี้ด้วยโดยเฉพาะการลงสนามที่เอติฮัดสเตเดียม มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ เอริค เทนฮากยอมรับว่ามาตรฐานของสโมสรปีศาจแดงนั้นตกลงไปเยอะ แต่ทว่าตอนนี้เขาเชื่อว่าเริ่มจะกลับมาได้แล้วครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าสโมสรตกลงไปนะในเรื่องของมาตรฐานการเล่น แต่ทว่าตอนนี้ผมคิดว่าเรากลับมาแล้ว ผมได้เห็นตัวอย่างบางอันที่ อี นีออส สามารถสนับสนุนเราให้สร้างมาตรฐานที่ถูกต้องได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านฟอร์มการเล่น พวกเขาสามารถช่วยเราได้เยอะมากเลยนะในการสร้างวัฒนธรรมมาตรฐานระดับสูง พวกเขาสามารถเร่งกระบวนการเรื่องแบบนี้ได้ จริงอยู่ว่าเราก็ต้องไล่ให้ทัน แต่ผมก็มั่นใจว่าเราเนี่ยก็ดีกว่าตัวเองเมื่อ สิบแปด เดือนก่อน เราทราบดีว่าเมื่อฟอร์มการเล่นไม่ถูกต้อง เราก็ต้องนำมันมาปรับปรุง พูดความจริงแก่กัน แล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้มันถูกต้องซะ มีแฟนบอลมากมายทั้งในและก็นอกสนามที่อยู่เคียงข้างเรา แต่มันก็เริ่มต้นที่เรานี่แหละที่ต้องส่งพลังงานไปยังแฟนบอล จากนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาเราเอง มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ พูดถึงการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ดี เป็นทีมที่ดีกว่าเรามากเลยล่ะ พวกเขาเป็นแชมป์เมื่อปีก่อนด้วย ซึ่งเราก็ทราบดี แต่เราก็อยู่ตรงนี้เพื่อท้าทาย เราชอบความท้าทายมากนะ และก็พร้อมจะเจอกับพวกเขาแล้ว เรามีแผนการเล่นที่จะรับมือพวกเขา เรามีหลายวิธี และจากทุกเกมที่เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราก็มีวิธีการในการจัดการคู่แข่ง นอกจากนี้คุณก็ต้องการวันที่โชคเข้าข้างคุณด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อม และแสดงผลงานให้ดีที่สุดออกมาให้ได้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม